CaT Bux Shop นะฮะก็เป็นร้านนี่ครับกดRobux นี่ครับผมก็สามารถไปใช้บริการได้นะครับร้านก็ปลอดภัย 100% นะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจของร้าน CaT Bux Shop ไว้ให้นะครับข้างล่างเนาะก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะครับเนาะโอเค เอาโอเคนะครับผมก็สวัสดีน้องๆกันทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะเอาสคริปต์นะฮะมารับของฟรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวหน้า map เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้เลยนะครับเดี๋ยวจะแปะหน้า map ไว้ข้างล่างนะครับใต้คลิปนะถ้าผมใส่ใต้คลิปไม่ได้เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น map ของฟรีที่รับท่าเต้นเนาะก็หลังจากที่เข้า map มานะครับก็ให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปนี่เลยนะครับ ของฟรีมันมีแค่ท่าเต้นนะประมาณ5ท่าหรือ4ท่านี่แหละที่จำได้ ก็รีบเข้ามารับเอากันด้วยเนาะ อาจจะแหลกหน่อยนะครับผม โอ้ยดีเลย โอเค ก็มันไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เราปิดไปเลยไม่ต้องไปสนใจพวกนี้นะครับก็ หลังจากนั้นให้เรา run สคริปต์นะฮะ run สคริปต์ดูก่อน run ได้หรือเปล่าวะ เกมดีจังเลยอ่ะเดินค้างอ่ะ โอ้โหกระตุกเลยครับโอเคเราก็ run สคริปต์ไปเลย ปึ๊บกดวางแล้วก็ run นะครับสคริปต์เดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างด้วยเนาะ run ติดไหมโอเคเมื่อมันขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ให้น้องๆมากดอันแรกนะครับปึ๊บนี่มันจะมาคุยกับไอ้หมอนี่นะครับไอ้ตัวที่เป็นกระดูกที่เต้นอยู่ตรงนี้นะครับคือมันจะให้ภารกิจเราทำเนาะ มันจะมีของฟรีอยู่5อย่างนะครับของฟรีคือท่าเต้นหมดเลยนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาคุยกับไอ้หมอนี่นะครับ คุยยังไงวะ <laughs> โอเคแล้วก็คุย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 ไปกดไป มัน UI มันบางนะครับต้องปรับ PPI สูงๆหน่อยเนาะ โอเค เมื่อเรากดอันนี้เรียบร้อยให้เรามาเก็บตังค์ตรงนี้นะครับ3เหรียญเนี่ย โอ้ยลำบากจริงๆเลยหลังจากที่เราเก็บตังค์เสร็จนะครับก็กดมาแรกเลยนะครับ เราต้องมาเก็บของนะซึ่งเป็นอันนี้นะครับ เฮ้ยพ่อหนุ่มก็จะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอฝากร้าน VS God ไว้ด้วยนะครับก็ทางร้านนะครับก็ขายไก่ตัน King Legacy นะครับแล้วก็ขายไก่ตัน King Legacy ติดดาบ Epic แล้วก็ Legendary นะครับแล้วก็ทางร้านนะมีสุ่ม wallet ด้วยนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่5บาทนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน VS God กันด้วยนะครับผมก็โอเคทางร้านนะครับก็มีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะครับก็เพจก็ตามชื่อร้านเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแจ้งข่าวทางร้านนะครับแล้วก็กิจกรรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆของร้านเนาะก็จะแจ้งลงในเพจนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับและอีกอย่างทางเพจนะฮะก็ได้มีกลุ่ม King Legacy Blox Fruits พูดคุยซื้อขายด้วยนะครับผมก็เป็นกลุ่มคล้ายๆแบบขายของอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมเนาะก็แอดมินเขาก็หาซื้อไก่ตันด้วยเนาะน้องๆคนไหนที่แบบฟาร์มไก่ตัน King Ray Blox Fruits อะไรเนี่ยก็หาที่ขายไม่ได้เนาะก็สามารถมาขายที่กลุ่มนี้ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างทั้ง3กลุ่มเลยเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ไปรับชมคลิปต่อได้เลยนะฮะ เก็บเรียบร้อยใช่ไหมนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้เรากดไปหา quest เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวนะกดผิด <laughs> กดมา quest เหมือนเดิมโอเคแล้วก็ส่งของให้มัน ปึ๊บปึ๊บนี่เราก็ได้รับรางวัลมาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้ของมาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ อย่างต่อไปแล้วก็ไปเอาของอันที่2นะครับ มันก็จะเขียนคำว่าที่2อยู่เนาะ ก็กดไป แล้วก็หาอันนี้นะครับ แล้วกดเจ็บ เจ็บไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นบอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันเจ็บไปแล้วนะครับ แล้วก็กลับไปหา quest อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ส่ง quest ให้มันนะครับ แล้วก็กดแน่ก็ได้ของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นท่าเต้นเนาะ นี่ท่าเต้น ก็ทำประมาณนี้นะครับผม โอเค อย่างต่อไปก็อันที่3กดไปปุ๊บ แล้วก็มองหา แล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วใช่ไหม มันก็จะขึ้นนะ ถ้าเจ็บแล้วมันจะไม่มีปุ่มให้กดนะ แล้วก็กดไปที่ quest เหมือนเดิมแหละ โอเค แล้วก็ส่งให้มันไป นี่ก็เสร็จสิ้นนะฮะ ตอนนี้ได้3ชิ้นแล้ว ก็คุยอะไรให้มันเสร็จนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปเก็บของชิ้นที่4ต่อไป นี่อยู่ข้างบนเลย เก็บไปแล้วนะ กลับไป quest นะ โอเค แล้วก็ยื่น quest ให้มัน ก็จะได้ของที่4มาแล้ว แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายนะครับ อันที่5เนาะ ก็มันอาจจะแรไปเลยก็ได้นะครับ ก็น้องๆก็อย่าลืมมารับกันด้วยเนาะ โอ้โห เจ็บได้เหรอ เจ็บได้ก็เจ็บได้ ปุ๊บ ไกลซะขนาดนั้นเจ็บได้ด้วย ส่ง quest นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ของฟรีหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เข้าตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาขึ้นเหรียญแบบนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลืมทำคลิปแจกของเลยไปลืม โอเคครับ คลิปหน้าแล้วกันครับ ผมจะแจก Blox Fruits เดี๋ยวผมจะเขียนคำว่าแจกนะครับ ก็รอดูคลิปผมดีๆนะฮะถ้าแจ้งเตือนปุ๊บก็ให้รีบเข้าคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเขียนคำว่าแจกรหัสด้วยนะครับ ถ้าแจกรหัสก็แสดงว่าคลิปนั้นผมแจก ID ไก่ตานั่นเองนะครับ โอเค บ๊ายบายฮะ คลิปนี้